ไม่มีก้านตรงนี้เหมือนกับตัว Model Y Legacy นะครับ เวลาพับเบาะเราพับตรงนี้ครับ เชดโดคือ Juniper ยังอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีสวิตช์ตรงนี้ หรือไม่ก็กดตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวผมลองเกาะเคาะๆแล้วกัน มันไม่ได้แค่เป็นผ้าเฉยๆนะ มันบุเข้าไปเป็นวัสดุซับเสียงเลยนะ ได้ยินเสียงไหมครับ แข็งเลย คือเป็นกระจกเดียวกับ Model Y Juniper เลยมีคนบอกมา ครับพบกับผม Blink Drive ครับ วันนี้เราอยู่กัน Tesla Store ตรงนี้นะครับ เมืองแพลโนรัฐเท็กซัสนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปรีวิวรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model Y ที่ผมตั้งฉายาว่ารุ่นเอื้ออาทรนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Tesla Model Y ตัวเอื้ออาทรหรือ Standard นะครับ ก็จะประมาณ 39,990 เหรียญ ประมาณ 40,000 เหรียญแหละตีเป็นตังไทยก็ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับ แต่พรีเมียมเนี่ยมันต่างกันประมาณ 6,000 เหรียญ ถ้าตีเป็นตังไทยก็ประมาณ 6,000 เหรียญนี่คือประมาณ 200,000 บาทนะ ประมาณซึ่งเกือบ 200,000 บาท ก็ถือว่าเป็นส่วนต่างที่ได้เยอะอยู่พอสมควร แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตัดอะไรออกไปบ้างนะครับ ถ้ายังไงพร้อมแล้วไปชมกันครับ เอาละครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ไม่มีตาเทสลาแล้วนะครับ สีก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มี light bar แล้วนะ นี่ ล้อเป็น 18 นิ้วแบบทึบเลยนะครับ ใช้เบอร์ 235/55 R18 นะครับ ตัวกล้องเท่าที่ผมดูนะ น่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ 4 เหมือนเดิม กระจกนี่คือจะเหมือน Model Y Juniper เป็นตัวรีดลมหลักพลศาสตร์นะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่าปรับมือใช่ไหม โอเคครับ ก็นี่คือ frunk เลยนะครับ คืออันนี้คือเป็นตัว production แล้วนะวันเมื่อเช้าคุยไลฟ์กับพี่ติ่งก็พี่เวลเขาคิดว่าตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัว production นะ อันนี้คือตัว production แล้วนะครับผม แล้วตรงเนี้ยไม่มี HEPA filter ละ มันเป็นรางน้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งจริงๆบริเวณเนี้ยมันใส่ HEPA filter ได้แต่เขาไม่ใส่นะครับ เนี่ยอันนี้คือเขาเปลี่ยนทั้งยกชุดเลย โอ้โห คือกะส่งงานหยาบๆอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้ว่า target customer เขาคือใครนะเนี่ย โอ้โห ส่งงานได้แบบ นี่เป็นรุ่นแรกเลยมั้งที่ผมเห็นแล้วผมยังแบบตังหงิดใจแล้วว่า เฮ้ย ส่งงานอย่างนี้ได้ยังไงครับเนี่ย อ่ะ มาอีกส่วนหนึ่งแล้วกันที่เขาบอกว่ามันทำได้จริง ก็คือปิดมือเดียวได้ ปิดเลยนะ คือปิดปึ้งปึ๊กเลยอ่ะ มันปิดเลยอ่ะ มันไม่มีแบบปิดแล้วต้องเอามือมากดอีกทีนึงเลยอ่ะ อันนี้คือเจ๋งมากครับ วัสดุโดนใจโจกันดีกว่านะครับที่คุยกัน อันเนี้ยมันเป็นวัสดุรีไซเคิลใช่ไหม วันนี้พี่เวลบอกนะ ผมคิดว่านะดูอ่ะดีดๆให้ดูเลย มันเหมือนกองเลยอ่ะ แล้วไม่ คือมันก็มีรูระบายน้ำนะครับ แต่ คือวัสดุมันทำเหมือนกับ โยนทิ้งได้อ่ะ คือใช้แล้วทิ้งเลยมั้ง ตัว Frunk ตรงเนี้ยที่เก็บของเนี่ยรู้สึกจะเล็กกว่าของ Frunk Premium Model Y นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนทำมาส่งงานให้มันเสร็จๆไป <laughs> นะ แต่ว่าโอ้ดูดิ กะละมังที่บ้านก็เสียงประมาณนี้เลยฮะ ความสะท้อนเสียงนะครับ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกรอบหนึ่ง คือปิดชอบตรงนี้มากเลยการออกแบบ ผมว่า Juniper รหัสไปก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูนะ คือมันปิดเลยอ่ะ ปิดมือเดียวได้เลยนะครับ ชี้อีกอันนึงดีกว่านะครับ ของตัวรถนะครับ จะเป็นตัวกระจกแบบ Single Glass นะครับ ไม่ใช่ Double Glass นะครับ เป็น Single Layer Glass นะครับ ซึ่งทั้งหน้าและหลังบอกเลยว่าเสียงนี่คือเข้ามาทุกอย่างแน่นอน ไม่ได้มีความ Luxury อะไรเลยนะครับ ตัวพลาสติกตรงนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่า Model Y Legacy นะ Legacy ของผมรู้สึกยังรู้สึก cheap กว่าเลย แต่ตัวนี้รู้สึกดีกว่านะครับ โอ้ยังให้กระจกมาอยู่นะครับ คิดว่าจะเป็นกระจกหมุนมือนะเนี่ย ครับมาถึงส่วน Trunk นะครับผม เดี๋ยวกดปิดให้ดู Trunk ก็ปุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่มี light bar ละ แล้วเห็นไหมว่ามันจะตัดเหมือนกับตัว Model Y ตัวเก่าเลย คือมันตัดไปเลย แล้วไฟท้ายก็แยกไปเลยนะครับ พอร์ตชาร์จก็ให้มาลักษณะเดิม ผมว่าเป็น อะไรตัวเดียวกันเลย พอร์ตชาร์จ ตัว light bar จะไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าจะแทนที่ด้วยคำว่าโลโก้ TESLA คันนี้แปลกเหมือนกันนะ หาโลโก้ Tesla ไม่เจอแล้ว มีแค่ตัวหนังสือเท่านั้นเอง แม้กระทั่งตรงพวงมาลัย ก็ ไม่มีคำว่าโลโก้ Tesla ละ เหมือน Cybertruck เลย ประหยัดโลโก้อีกอันหนึ่งโอ้โห ประหยัดอะไรกันเบอร์นี้นะครับ อ๋อมีโลโก้ Tesla อยู่ตรงล้อ โอ้วัสดุ ผมไม่กล้าแกะเขานะเดี๋ยวกลัวเขาจะโดนลากผมมาจากศูนย์ แต่สิ่งหนึ่งที่ให้มาก็คือตัวไล่ลม ตรงไล่ลมตรงที่ไล่อากาศตรงแบบออกมาจาก ข้างหน้ามาที่เบรกยังให้มาอยู่นะ นี่ air duct ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ก็ มีกล้องหน้ามาให้นะครับ เหมือนกับ Juniper ทั่วไป มีที่ฉีดน้ำฝนไหม โอเคนะครับ อันนี้คือรถจอดอยู่นะ ใส่ตัว P เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเอารูปมาวางตรงนี้ได้
อือฮะ
พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยปรับมือนะครับ นี่เป็นตัวแรกของเทสลาเลยที่เป็นพวงมาลัยปรับมือ เช็ดโต ยัดโต โอ้โหนึกถึงเลยอะนึกถึงแบบรถที่เราเคยขับกันมาเนาะความรู้สึกมันกลับมาเลย แค่ <sighs> อย่างเดียวเองที่รู้สึกว่าพวงมาลัยมัน <sighs> เป็นอย่างนี้นะ อ่ะก้านไฟเลี้ยวให้มาให้โอ้ไม่ต้องเสียตังค์500เหรียญเพื่อซื้อนะครับมีก้านไฟเลี้ยวให้ก็ปรับซ้ายขวาได้เหมือน Juniper นะครับแต่ไม่มีคันเกียร์มาละอ่ะโอเค
เอาลองเปิดก้านไฟเลี้ยวดิ ดูไฟเลี้ยว
งานไฟเลี้ยว ตัวเบาะนะครับไม่ได้ใช่หนังทั้งหมดนะเป็นเบาะผ้าเนื้อผ้าก็ประมาณ มันก็คือเนื้อผ้านะประมาณ Chevy Bolt อย่างเงี้ยจะมีหนังแค่บริเวณส่วนนี้นะครับ อันนั้นก็เลื้อยได้นะครับคือมันเลื้อยข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้ <laughs> ใช่ไหมมันเหมือน Cybertruck เลยบริเวณตรงนี้จะเหมือนกับ Cybertruck มันจะเหมือนกับ Cybertruck แต่ว่าข้อดีของตรงเนี้ยก็จะเหมือน Rivian R1S เหมือนกันกระบะ Rivian R1S ก็คือจะวางกระเป๋าแบบ purse ได้เลยพวกแบบกระเป๋าถือของผู้หญิงอะไรเงี้ยขึ้นมาบนรถก็วางได้เลยแต่ตัวเก่ามันวางอย่างเงี้ยก็ต้องไปวางฝั่งนู้นนะครับมันก็ไม่ค่อยสะดวกแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ตัว wireless charge จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เหมือนเดิมเป็น magnetic เหมือนเดิม แต่ cup holder ดู รักโลกมากขึ้นแล้วก็ดู เป็นแบบว่า บางมากขึ้น อันนี้จะเป็นที่เก็บของ Cybertruck ก็จะเห็นว่าจะเหมือนกับของตัว Model Y นะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยแต่ว่า Wireless Charging ของ Cybertruck จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าตัว Model Y จะอยู่ข้างหน้า มาดูส่วนที่ผมรู้สึกว่า ดีชอบมากก็คือตรงนี้นะครับมีแต่คนชี้เนาะ แต่ว่าไม่มีคนทดสอบให้ดูเดี๋ยวผมลองเกาะเคาะๆแล้วกัน เดี๋ยวต้องปิดหน้าต่างด้วย อ๋อตัวโชว์ปิดหน้าต่างไม่ได้นะครับ จะเห็นไหมว่า มันไม่ได้แค่เป็นผ้าเฉยๆนะมันบุเข้าไปเป็นวัสดุซับเสียงเลยนะอันนี้ดีคือเวลาฝนตกเนี่ยก็เสียงจะไม่เข้าและนี่คือกันร้อนด้วยถ้าอย่างนี้คือกันร้อนแบบหนาเลยอะคือหนาเลยคือเคาะแล้วไม่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยอะ เดี๋ยวผมไปเคาะข้างนอกให้ดูนะ ได้ยินเสียงไหมครับ แข็งเลยคือเป็นกระจกเดียวกับ Model Y Juniper เลยมีคนบอกมาอันนี้ Model Y Juniper ไหมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มาถึงเบาะหลังกันดีกว่านะครับตัว highlight ของงานที่อยากเห็นจริงๆเลยว่าคุณทำงานส่งอย่างนี้จริงเหรอฟรานซ์ ก็คือ cup holder ทาดาน cup holder โอ้โห cup holder ที่เป็นตำนานนะครับโอ้โหได้รูปไลท์แล้ว บอกเลยว่า จริงๆผมก็ไม่เคยได้ใช้ cup holder ตอนที่อยู่นั่งหลังของ Tesla เลยนะไม่เคยได้ใช้เลย ไม่รู้ว่าจะเอา drink อะไรเดิ้งอะไรไปวางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแอร์ปรับมือนะ แอร์ปรับมือ ก็จะเหมือนกับตัว Model Y ตัวเก่าแหละ Model Y ปรับแอร์ปรับมือแล้วก็จะมีช่อง USB 2 ช่อง แล้วก็มีพื้นที่ เหมือนกันตัว Model Y ตัวเก่านะครับ ไม่มี LED light bar ละตรงนี้ ไม่มี Ambient light ละ อันนี้คือ ข้างหน้านะครับ มันความรู้สึกแบบ อ่ะเดี๋ยวดิบนหัวผมอย่างเงี้ย ก็จะเป็นหลังคาผ้าเลย ข้างหน้าก็เป็นหลังคาผ้า มันเป็นความรู้สึกที่ มันอาจจะดีต่อใจที่ไทยก็ได้นะ แต่ว่า สำหรับเมืองหนาวอ่ะ ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็น option ที่แบบ ไม่เท่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเมืองร้อนอ่ะโหตรงนี้คือแบบสวรรค์เลยวิมานเลยตรงนี้ นะครับ หัวผมนั่งแล้วมันติดไหม เออเป็นโฟมหนาหนานะ แล้วก็เคาะไม่มีเสียงนะ ก็แสดงว่ามันกันร้อนได้ดีเลย ก็คือหลังคาทั่วไปนั่นแหละ แต่ไอ้ตรงนั้นนะกระจกก็ตลกเหมือนกัน มาถึงในส่วนของปรับเบาะนะครับ เราก็จะรู้กันว่าเบาะไม่มีปุ่มปรับแล้วนะครับ ปรับยังไงอ่ะ ปรับไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปรับตรงนี้ก่อนแล้วกัน เบาะตรงนี้เนาะให้ทุกคนดูนะ เดินหน้า ถอยหลัง แล้วก็เอนเอนให้ดู เอนให้ดูนะ เอนถอย คือ ถ้าถามผมความรู้สึกแล้วอ่ะ การปรับเบาะคนขับอ่ะ เราปรับแค่ครั้งเดียวตอนที่เราจะนั่ง <laughs> หลังจากนั้นไปมัน synchronize profile กับมือถือแล้วเราก็คงไม่ได้ใช้ปุ่มนั้นอีกแล้วอ่ะ เออ ยกเว้นคนถัดไปเมียแฟนเราหรือพ่อเราจะมาขับก็ต้องมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ เออ แต่ที่ผมสังเกตได้คืออีกอันหนึ่งที่เขาตัดออกไปก็คือ ปรับเบาะเนี่ยไม่มีปุ่มอยู่แล้วเข้าใจได้ แต่ตรงเนี้ยมันปรับได้แค่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็เอนนะครับ มันปรับขึ้นตรงนี้ไม่ได้ มันปรับอย่างนี้ไม่ได้อะปรับขึ้น เอ๊ะ เอาเฮ้ย ไปไหนละ เฮ้ย ตรงนี้มาใหม่เหรอ เฮ้ย ตรงนี้ผมไม่เคยได้เลยอ่ะใน Tesla Model Y รุ่นเก่าอ่ะ ไอ้ตรงปรับแบบตรงต้นขามันจะขึ้นมา เออ แล้วอันนี้ก็คือปรับให้เบาะสูงขึ้นต่ำต่ำ สูงลงต่ำขึ้นนะครับ สูงขึ้นต่ำลง เออ โทษที เออ ปรับจาก steering wheel ก็ได้ด้วยนะครับ ปรับได้ เออ ปรับ ปรับนี่ กดอย่างนี้ เนี่ยหมุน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 ลูกศรอะไรอย่างนี้เนาะ พอหมุนเสร็จปั๊บ กด แล้วก็ อ๋อ กดอย่างนี้ เออ เออ นี่ เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลย เลื่อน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 ไปที่เราต้องการ แล้วก็เลื่อนซ้ายเออ ถ้าอย่างนี้โอเคดิ อ๋อ นี่ lumbar lumbar อันนี้ lumbar โอเค เข้าใจได้ อ๋อ อ๋อ อ่ะ อันนี้ก็ปรับไปข้างหน้านะครับ ปรับเบาะมาข้างหน้า ถอยหลัง อันนี้เข้าใจได้ อันนี้เข้าใจได้ โอ้ อันนี้โอเคเลย แต่ไม่มี ventilated seat เออ มีแต่ heat seat มาให้สองอันนะครับ ข้างหน้า เนี่ย ถ้าเราดูดีๆ เนี่ย จะมีheat seat ให้มา2อันนะครับ แล้วก็ไม่มีข้างหลังละ <laughs> ไม่เหมาะกับเมืองหนาวเท่าไหร่เนาะที่เขาพูดจริงๆนะว่ารถคันนี้ไม่มี Autosteer มาให้นะครับอ่ะดูให้เลย ตรงนี้เลยไม่มี Autosteer มาให้นะ มีแค่ Traffic Aware Cruise Control Cruise Control เลยแล้วก็กระโดดไป Full Self Driving เลยนะครับ ดังนั้นรุ่นนี้ไม่เข้าไทยแน่นอนครับ เพราะมันไม่มี Autosteer มาให้ ยกเว้นเขาจะมีซอฟต์แวร์อะไรลบล็อกหลบอะไรทุกอย่าง แต่คือเหมือนกับเมื่อกี้ก็คุยกับพนักงานนะเขาบอกว่า either or ไปเลย ก็คือมัน nothing แล้วก็เป็น Full Self Driving ไปเลย ไม่ต้องมาบอกว่าจะเอานู่นมี Autosteer มีอะไรอย่างเงี้ยให้คิดมาก คือมันเหมือนกับก็มัดมือชกอะนะว่าคุณจะซื้อรถมาขับแบบเป็นแบบรถธรรมดา หรือว่าจะขับแบบเป็น Full Self Driving ไปเลยนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเมื่อกี้ที่ผมโชว์ไปแล้วเนาะเกี่ยวกับตัวพวงมาลัยก็คือปรับมือนะครับ เป็นรถคันแรกของ Tesla ผมไม่แน่ใจว่า Model S รุ่นแรกได้ไหม แต่ว่าตั้งแต่ผมเคยสัมผัสรถ Tesla มาทั้งหมด ไม่มีรุ่นไหนเคยปรับมือเลย รุ่นที่เป็นรุ่นแรกที่พวงมาลัยปรับมือนะครับ แล้วกระจกก็จะเป็นปรับอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวปรับให้ดูกระจกนะครับ ตั้งที่ mirror steering กระจกปรับเหมือนรุ่นเก่านะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าเพียงแต่แค่ว่ามันต้องพับอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ เท่านั้นเองครับ นี่ก็คือภายใน Glove Box นะครับ ก็เล็กสมใจ Model Y ดีก็จะมี Hard Handy Drive มาให้เนาะ อันนี้นะครับ คือตรง control อ่ะมันไม่มี อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า มันเป็นเพราะรถตัวนี้มันเป็นรถ service หรือเปล่า แต่วิธีเปิดผมก็เคยบอกไปแล้วนะในคลิป Blink Drive ว่าไปที่ Display แล้วก็ไปที่ตั้งค่าตรง Scroll View Function แล้วก็เปลี่ยนเป็น Glove Box นะครับ พอเปลี่ยนเป็น Glove Box เสร็จปั๊บก็กดปุ่มนี้ เนี่ยปุ่มเนี่ยค้างไว้นะครับ Glove Box มันก็จะเปิดมาเองนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับตัว Model Y Juniper เลย แต่วัสดุข้างในเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้บุอะไรเลย ไม่มี light bar มาให้นะครับ ก็อันนี้ต้องทำใจกัน ไม่มี light bar แต่ออกแบบเหมือนเดิมนะ ไม่มี light bar แล้วก็อย่างที่เห็นคือ เป็นผ้าบุผ้า ชอบมาก อันนี้คือชอบมากๆ อยากได้ฟีเจอร์นี้ในไทย แล้วก็อยากได้ฟีเจอร์นี้ในเท็กซัสด้วย เพราะเท็กซัสก็ร้อนนะครับ นี่นะครับ ลงเตียง <laughs> ไม่มีปุ่มกดมาให้นะครับผม ไม่มีสวิตช์เบาะมาให้แล้ว ทั้งสองฝั่งเลย อีกส่วนหนึ่งเลยที่มันตัดออกไปนะครับ แต่คือมันก็น่าเกลียด <laughs> คือตัวพับเบาะจะไม่มีสวิตช์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่มีละเขาบอกว่าไม่มีสวิตช์ละ ถ้าอยากจะพับเบาะคือต้องไปพับจากด้านหน้าเท่านั้น แล้วก็เวลาพับเบาะไม่มีก้านตรงนี้เหมือนกับตัว Model Y Legacy นะครับ เวลาพับเบาะเราพับตรงนี้ครับ เชดโดคือ Juniper ยังอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีสวิตช์ตรงนี้ หรือไม่ก็กดตรงนี้ได้นะ ของอันนี้คือพับอย่างนี้เลย โอ้โห ขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ ฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าพับเบาะไปแล้วก็จะราบเรียบประมาณนี้ครับ ถือว่าก็เรียบอยู่นะ อ่ะ โอเค เอาขึ้นมา จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการรีวิว Tesla Model Y ตัว Standard นะครับ หรือว่ารุ่นเอื้ออาทรนี่เองนะครับ ก็บอกเลยว่า มันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบดีเหมือนกัน แต่เขาไม่มีรถให้ขับนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่เขารถมาโชว์นะ Demo Drive มาอาทิตย์หน้า แต่คนที่เป็น TA เขาก็พูดว่า มันก็เหมือนกับ Model Y Juniper ทั่วไปอะช่วงล่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่ตัวFull Self Driving ที่ติด เราต้องซื้อเพิ่ม เพราะมันไม่มี Auto Steer มาให้ละ ถ้าอยากจะได้ feeling ของการขับขี่แบบ ถึงพริกถึงขิงเนาะแบบว่า Autonomous Driving ก็ต้องแบบใช้ Full Self Driving เท่านั้นนะครับ Auto Steer ไม่มีให้ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Blink Drive นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะก็เป็นโค้ดส่วนลดแล้วกัน วันนี้ก็เป็นโค้ดส่วนลด Blink Tesla นะครับ ลด 5%ตรงตามนี้ไปเลย ใช้โค้ดนี้กันนะครับ แล้วก็ซื้อของโจว่าได้ เดี๋ยวถ้าเกิดตัว Model Y ตัวเอื้ออาทรเนี่ยเขามีมาให้ Demo Drive เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะลอง Demo Drive แล้วก็ลองเปรียบเทียบ Feeling กับ Juniper ดูนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย